สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะตอนนี้แอดไนก็เคาะเปิ้งเปิ้งปังปังนะพี่น้องนะ ไปกัน เลาะด้านข้าง นี่ พ่อมาต่อยอยู่คนเดียวนะคะพี่น้อง ทางด้านนี้นะ เพราะว่าเขาอยู่ด้านโน้นกันหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ทางโน้นโน้นนะคะ ต่อกันนะคะ เธออยู่ไหนอุ๊ยตกใจเห็นแต่ขา แล้วไม่ต้องขึ้นแบบนั้น ยิงไม่ถึงวะไม่มีไม่ได้เอาบันไดมาเนาะ
สวัสดีครับ เอฟซี
เอา
ยิงผิดแล้ว นี่นี่
เซิงบ่ ไม่เซิงนะคะพี่น้อง
ฮะ ลงอีกประมาณว่าเกือบเส้น เป็นคูณวัดเหมือนนั้นไง อ่า นี่ครับ เอฟ ซี ด้านนี้ แอมฝา เสร็จแล้วครับด้านนี้ ด้าน นี้ครับ เอฟ ซี แอมเสร็จแล้ว มัน โอ้ ครับ เอฟ ซี ได้แล้วเสร็จแล้วครับเอฟ
ไปพอ
ซี ด้านนี้เสร็จแล้วครับ
พอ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 เลย
อืมนี่ครับดูสวยเนียบ นะครับ เอฟ ซี นี่
โอ้เจ๋ว
เดี๋ยว เนียบ ลมพัดก็ไม่ หวั่นไหวลมพัดก็ไม่ หวั่นครับ เอฟ ซี ด้านนี้
อากาศมันร้อนเอา
ด้านล่างยิงหมดแล้วครับ ยิงสกรูหมดแล้ว นี่ตอนนี้ ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะได้ยิงด้านบนตรงนี้ตรงเหล็กนี่ครับ ยิงยังไม่เสร็จเลย ไม่งั้นก็ถ้างั้น จะได้ยิงไม้ฝาชล่าใส่ครับสีตรงนี้เนี่ย นะครับ
ก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเตี้ยครับ
มันจะคับไปนะผมว่า เอาได้นะ
มันเยอะไป
มันมันจะคับไปนะ
เออตัดออกมา
อ่ะเคลียร์ซะหน่อย
มันแน่นโพดบอก
โอ้
ฟิตเกินไปนะพี่น้อง
มันฟิตเกินไป มันเลยไม่เข้า
ขอมาอาศัย
เชื่อมได้แล้วนะครับหนึ่ง
บ้านของก่อน
ดูด้านใน
ตอนนี้นะ
เอ้า
ท่านเรากำลังใส่ฝา
นี่ครับดูด้านในนะครับ เอฟซี
ด้านหลังในสีใส่คานตรงนี้นะเพื่อเตรียมที่จะ
นี่คือ
เอาฝาผนังนะแปะเข้าไป
หน้าต่างด้านหน้านะครับ เอฟ ซี
วันนี้ปิดงานไม่ได้นะ
นี้ด้านข้างหน้าต่างด้านข้างแล้วก็ประตู นี่ครับประตู จะเห็นอะไรข้างในดูนะครับ ทางนี้นะ นี่ด้านข้างนี่แอม สังกะสีเสร็จแล้วครับ นี่ครับ สวยเนาะ
หวังว่าจะพอดี
เชื่อว่า
หวังว่าจะพอดี
พอดี
นะลุงนี้
ใช่เอ้า ผู้บ่าวไทโซ่ละหายไปไหนแล้วนะ
ไปเข้าห้องน้ำเพิ่นไม่กล้าเข้าตรงนี้เพิ่นกลัวเราแอบดูด่างดำเพิ่น
โอ้ กลัวกลัวช่างเอกแอบดู
ดูดิ
<laughs>
อ่ะ
กลัวช่างเอกไป แอบดูครับผู้บ่าวไทโซ่หายไปเลย
เครื่องเสียนี่ฤดูฝนนี่เราไม่สามารถที่จะกลับมา
อ่ะ
นี่ครับ
ทำบ้านเราได้เลย
นายเชื่อมอีกแล้ว หน้าต่าง ด้านข้าง ใกล้ประตูทางเข้านะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ